สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซวีเช่นเดิมนะครับ อยู่ที่บริษัท isuzu นครหลวงนะครับ สาขาธัญบุรีคลองสิบนะครับ เดี๋ยววันนี้เซเบจะพามาชมรถคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเพิ่งไปแต่งจากร้านกระมวลการยางนั่นเองนะ จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับที่เซเบกำลังพามารับชมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทครับ ตัวนี้มีการตกแต่งพิเศษครับแบบเอ่อเปลี่ยนปรับ เปลี่ยนฝากระโปรงนะครับ ของร้านนะกระมวลการยางนะครับ เป็นล้อเอ่อเป็นฝากระโปรงแบบ limited นะครับ เป็นรุ่นพิเศษเนาะแบบนี้นะครับฉ่ำๆโลโก้นะกระมวลการยางนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้มาให้นะครับ ดีไซน์แบบใหม่แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้เลยนะครับ สำหรับตัวล้อครับผมตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนจากล้อเดิมที่เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วจากโรงงานครับ ปรับเปลี่ยนเป็นลาย ที อี สามเจ็ด ก้านยก สีชาหยอดแดงแบบนี้ครับ จัดทรงหน้า สอง หลัง สี่ นะครับ ยางนิกโตะแท้นะครับ สี่สองศูนย์ เอส แบบนี้เลยนะครับ จัดสเปคหน้าโหลดหน้า สอง หลัง สาม นะครับ ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี มาให้นะครับ มีบันไดข้างเลย เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างแล้วกันครับว่าพิเศษยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้มีการตกแต่งปรับเปลี่ยนตัวกันชนท้ายมาใหม่ครับ เป็นของร้านน้ากมลการยางปิดท้าย เค เอ็ม Leasing แบบนี้ครับ จริงๆจากโรงงานก็จะเป็นกันชนท้ายที่เป็นสีเดียวกับตัวรถมานะครับ ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนเป็นวัยรุ่นสายซิ่งนะครับ ปรับเป็นกันชนท้ายแบบปิดแบบนี้ของร้านน้ากมลการยางนะครับ แบบนี้ ไฟท้ายนะครับ ปรับเปลี่ยนดีไซน์แบบใหม่นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากโฉม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นไฟท้าย สาม ชั้นนะเวลาเปิดไฟสว่างกลางคืนก็จะสวยงามนะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาครับผมก็จะเป็นท่อนะครับ นี่ท่อร้านดังเลยนะครับ ร้านเม้งซังนะครับ นี่แบบนี้แบบนี้เลย เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาก็จะเป็นโช้ค คู่หลังนะครับ Profender Monotube แบบนี้ครับหนึบแน่นอนต้องบอกว่าย้ายแหนบแล้วต้องมีโช้คถือว่าจบแน่นอนนะครับ สเปคความสวยงามภายนอกที่ผมกำลังพามารับชมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาชมภายในกันบ้างแล้วกันนะครับ ว่าความสวยงามของเกรด Z เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับตัวภายในดีไซน์ของเกรด Z ครับก็จะได้เป็นเบาะหนังจากโรงงานมาให้แบบนี้ครับ เป็นเบาะเทคโนโลยี Coolmax เนาะซึ่งจะกันความร้อนระบายความร้อนได้ดีนะครับ เป็นลวดลายดีไซน์ใหม่ในโฉมของ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ พวงมาลัยมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ ปรับเปลี่ยนลวดลายพวงมาลัยหุ้มหนังมีตัวปรับ multifunction ระบบปรับสวิตช์ cruise control ต่างๆ เรามีให้ในของเกรด Z นะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ปรับเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ใหญ่กว่าเดิม เจ็ด นิ้วนะครับ เป็นดิจิตอลแบบนี้เลย ก็ซึ่งว่า ถ้าซื้อในรถของเกรด Z ขึ้นไปก็จะได้หน้าจอแบบนี้เลยนะครับซึ่งสวยงามมากๆ ส่วนหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วครับ ซึ่งจะใหญ่จากตัวโฉม สองพันยี่สิบสาม เนาะ ใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ เป็นระบบเอ่อ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้ง สอง ระบบเลยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของตัวชาร์จเป็น Type C นะครับกิจตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า มาที่แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับสำหรับลูกค้าบอกว่าอยากได้เครื่องใหญ่กว่านี้ก็มีเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ก็จะเน้นแบบว่าใช้งานหนักหรือว่าชอบสายแบบว่าแรงม้าเยอะๆ ก็มีเครื่อง สามจุดศูนย์ ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างแล้วกันครับสำหรับตัว สี่ ประตูตัว Z ยกสูงครับผม ตัวหลังก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้มาให้นะครับ ในตัวของเกรด Z ขึ้นไปก็จะได้เป็นตัวมีแอร์หลังมาให้นะครับ มีเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับแอร์มีแอร์หลังให้นะครับ เป็นเกรด Z แล้วก็มีตัวชาร์จเป็น Type C แบบนี้มาให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับ กับที่ปรึกษาการขายเซลเบียร์ได้เลยนะครับ ก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้นิดนึงแล้วกันครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับ ก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สอง นะครับ หรือว่าอยากให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับช่องทางก็ฝากช่องทางทางแฟนเพจไว้นิดนึงกันเพจ isuzu คลองสิบปทุมธานีเซลเบียนะครับสามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์กันได้นะเซเบียมีรถสวยๆนะครับมาอัปเดตให้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นแคมเปญหรือว่า รายละเอียดแคมเปญเข้าสู่บริการต่างๆ ก็สามารถเข้ามาสอบโทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับช่องทาง TikTok นะครับพิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu Sale Beer จัดให้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เซลเบียมีรถสวยๆมาอัปเดตให้ลูกค้าทุกวันนะครับเข้าไปกดติดตามกดไลค์ได้หรือว่าคอมเมนต์อยากให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรไงก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับช่องทาง YouTube อะครับลูกค้าพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer ก็สามารถเข้าไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลเบียด้วยกันเซลเบียมีรถสวยๆนะครับมาอัปเดตให้ลูกค้าทุกอาทิตย์เลยเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางทาง Google นะครับโทรมาสอบถาม รายละเอียดรถใหม่หรือว่าจะเป็นแคมเปญเข้าสู่บริการซื้ออะไรต่างๆครับสามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับก็ฝากไว้นิดนึงกันสำหรับศูนย์ isuzu คลองสิบปทุมธานีครับก็มีศูนย์ซ่อมตัวถังและสีมาให้บริการเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งซ่อมห้างก็สามารถเอาเข้าได้ที่ศูนย์นี้เลยนะครับตั้งแต่โซนรังสิตนครนายกมามีแค่ศูนย์คลองสิบที่เดียวที่มีศูนย์ซ่อมตัวถังและสีที่ทันสมัยนะครับเครื่องมือที่เทคโนโลยีที่ล้ำสมุดแล้วก็มีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยแล้วกันครับก็ฝากคลิปนี้ไว้แล้วก็ อี พี นี้ไว้แล้วกันเนาะจะจะให้รีวิวรุ่นไหนอะไรไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับ